เสียงนาฬิกาแขวนเก่าในล็อบบี้ของโรงแรมหรูหราศรีวิไลตีดังติ๊กตอก ติ๊กตอก ก้องสะท้อนท่ามกลางความเงียบในยามดึก โรงแรมใหญ่โอ่อ่านี้เมื่อมองจากภายนอกดูหรูหราสมชื่อ แต่หากใครได้ก้าวเข้าไปในยามวิกาลจะพบเพียงความเงียบงัน ว่างเปล่า และบรรยากาศที่ชวนให้รู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามองจากมุมมืดที่ไหนสักมุม ต๋อง เด็กหนุ่มวัย19ที่เพิ่งเข้ามาทำงานพิเศษเป็นกะดึกในตำแหน่งพนักงานต้อนรับได้ไม่กี่วัน เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตที่เคยเรียบง่ายจะต้องมาพัวพันกับบางสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ช่วงแรกงานมันก็ง่ายๆ ง่ายเกินไปจนเขาเกือบหลับคาเคาน์เตอร์ ทุกคืนก็จะมีเพียงเสียงโทรศัพท์จากแขกบางห้องที่ชอบบ่นเรื่องเดิมๆ เช่น ห้องน้ำไม่สะอาดเลย น้ำฝักบัวไม่ไหลเลย มาดูทีวีให้ที เปิดไม่ติดเลย มีช่องหนังไหมพี่ เฮ้ย มันก็แค่เรื่องหยุมหยิมเหล่านี้แหละที่ต๋องต้องจัดการ และต๋องก็จัดการได้หมด แต่บางคืนก็เงียบจนเขาต้องเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดเล่นเกมเพื่อฆ่าเวลา แก้เหงาและแก้ง่วง กระทั่งคืนหนึ่งเฮียสมชาย พนักงานเก่าแก่ของโรงแรม เดินเข้ามาพร้อมกับกาแฟร้อนในมือ เฮียแกแก่จนมีเสียงเล่าลือว่า เคยทำงานที่นี่ตั้งแต่รุ่นคุณทวดของเจ้าของโรงแรมเลยนะ เขาดูเงียบขรึม จริงจัง ผิดจากทุกทีที่เดินเข้ามาคุยจ้อไม่หยุดแล้วสักพักก็หลับไป แต่วันนี้มาแปลกแฮะ เฮียสมชายก้มมากระซิบ ไอ้น้อง มีห้องหนึ่งในโรงแรมเนี่ย ที่เอ็งอย่าได้เข้าไปใกล้เด็ดขาดเชียวนะ ต๋องยกหัวขึ้นทันที ห้องไหนอะเฮีย เฮียสมชายชี้นิ้วไปที่แสงสลัวตรงทางเดิน ห้องหมายเลข9บนประตูหนึ่งเหมือนจะเรืองแสงขึ้นท่ามกลางความมืดเมื่อถูกพูดถึง ห้อง9ห้องเนี้ยมันไม่เคยมีใครเช็คอินนะ แต่ก็จะมีคนเช็คเอาท์ออกไปเสมอเลย ต๋องหัวเราะแห้งๆ อุ้ย พูดอะไรน่ากลัวอีกแล้วเฮีย ห้องไม่มีคนเช็คอิน แล้วใครจะไปเช็คเอาท์ได้เล่า เฮียก็ไม่รู้หรอก แต่คนเก่าๆที่เคยมาพักโรงแรมนี้ หายไปหลายคนแล้ว และทุกคนที่ออกไปนะ มีรอยสักเลข9ที่ตัวด้วยละ คำนั้นทำให้สันหลังของต๋องเย็นวาบขึ้นมาทันที เขาเอามือทำท่าปัดผม แต่ที่จริงแล้วเขาพยายามปัดอาการเสียววูบๆนั้นออกไป แล้วคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าหลอกเด็กที่ลุงแกกำลังแกล้งอำอยู่ แต่ความอยากรู้อยากเห็นของวัยรุ่นมันมีแรงดึงดูดแรงกว่าเสมอ คืนนั้น ต๋องเปิดสมุดบันทึกการเช็คอินลับๆ พลิกดูหน้าที่เต็มไปด้วยรายชื่อแขกและเวลาที่เข้าออก เขาสะดุดตากับชื่อหนึ่งที่ถูกวงกลมสีแดงเอาไว้ ป๋อง เวลาเช็คอิน 21:00 น.เวลาที่บันทึกเช็คเอาท์ ตี 3:09 น.ไม่มีลายเซ็น ไม่มีหมายเหตุอื่นใด นอกจากตัวเลขที่หลอนใจ ตี 3:09 น.ต๋องพึมพำกับตัวเอง พลันก็รู้สึกขนลุกขึ้นแปลกๆ ความอยากรู้อยากเห็นผลักดันให้เขาแอบเปิดจอมอนิเตอร์วงจรปิด เขาเลื่อนดู footage ที่หน้าห้องเก้า ภาพเบลอๆเห็นประตูเปิดออกเอง ทั้งๆที่ไม่มีใครแตะต้อง เงาดำๆรูปร่างคล้ายคน แต่ไม่ใช่คนแน่ๆ มันยืดสูงผิดสัดส่วน เคลื่อนไหวเหมือนควันพุ่งเข้าไปในห้อง จากนั้นสัญญาณก็ตัดไป เหลือเพียงจอดำๆ หัวใจต๋องเต้นรัว ตุบตับ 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 แต่ยิ่งกลัวเขาก็ยิ่งอยากรู้ จะอะไรกันนักหนา มากมายวะกับอีแค่ห้องโง่ๆห้องนึง ต๋องพึมพำปลอบใจตัวเอง ก่อนจะหยิบกุญแจสำรอง เดินตรงไปยังห้องต้องห้าม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวได้รู้กัน รู้จักไอ้ต๋องศิษย์อาจารย์ยอดน้อยไปซะแล้ว เมื่อต๋องจับลูกบิดเหล็กที่เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทั้งที่แอร์ในห้องไม่ได้ทำงาน เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วหมุนกุญแจ แกร๊กภายในห้องเก้า ประตูเปิดออกสู่ความมืดมิด มีเพียงแสงกระพริบจากเครื่องฉายหนังเก่าๆ ที่ตั้งอยู่กลางห้อง เสียงฟิล์มหมุน แกรกแกรกแกรกดังก้องไปทั่วห้อง บนจอผ้าใบสีขาวปรากฏภาพเคลื่อนไหว หนังสั้นขาวดำฉายฉากต่างๆ ภายในโรงแรม แต่ไม่ใช่ฉากปกติ ทุกเหตุการณ์เต็มไปด้วยเลือด ความหวาดกลัว และเสียงกรีดร้อง ต๋องเดินเข้าไปช้าๆ ตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นคนในหนังสือ คือป๋อง แขกที่เคยเช็คอินในสมุดบันทึก ป๋องกำลังลากบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในความมืด ตะโกนร้องจนสุดเสียงทะลุออกมาจากลำโพง กลายเป็นเสียงจริงที่สะท้อนทั่วห้อง ต๋องยกมือขึ้นปิดหู แต่ก็ยังได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนข้างแก้วหู ตัวแสดงคนต่อไป ก็คือเอ็งสินะ <laughs> เขาหันควับไปมอง หน้าจอหนังไม่ได้เป็นจออีกต่อไปแล้ว แต่มันแปลเปลี่ยนเป็นโพรงมืด คล้ายประตูสู่มิติอื่น แรงดึงมหาศาลฉุดร่างต๋องให้เซถลา เขาพยายามคว้าประตู แต่ประตูบานนั้นปิดสนิทไปแล้ว เสียงลมหายใจแผ่วเบา เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังล้อมรอบ ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดับวูบลง ต๋องลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่บนเวทีข้างในภาพยนตร์ จ้องมองออกไปยังห้องมืด ที่มีเพียงเครื่องฉายกำลังฉายตัวเขาอยู่ ให้ใครสักคนดู เวลาไหลผ่านไป หลายวันต่อมา พนักงานชื่อ แจ็คเข้ามาทำงานแทนต๋อง เด็กหนุ่มยิ้มแย้มไม่รู้เรื่องอะไรกำลังจัดแฟ้มอยู่หลังเคาน์เตอร์ เฮียสมชายเดินเข้ามาสีหน้าเคร่งขรึมเหมือนเดิม ไอ้น้องเอ้ย เฮียเตือนไว้ก่อน มีห้องหนึ่งในโรงแรมนี้ที่เอ็งอย่าได้เข้าไปใกล้เชียวนะ ห้องหมายเลข9แจ็คหัวเราะเหมือนเรื่องตลก แต่ในจังหวะนั้นเอง บนจอผ้าใบในห้องหมายเลข9ภาพฟิล์มก็ฉายให้เห็นต๋อง ยืนอยู่ในนั้น ใบหน้ายิ้มเยือก ตรงข้างแก้มมีรอยสักรูปเลข9ปรากฏชัด แสงจากเครื่องฉายสะท้อนออกมา ราวกับเชื้อเชิญผู้แสดงคนใหม่ ให้ก้าวเข้ามาแทนที่ <laughs>